อ่ะโชว์หน่อย
อะไร
กบไง ทำเองนะกินเองอ่ะชิมหน่อย
อ่า
เป็นไงบ้าง
ร้อนนะจ๊ะ
สุดยอด อะไร
สุดยอดพูดถึงรสชาติสิรสชาติมันเป็นยังไงบ้าง
หอมเปรี้ยว กลมกล่อม
อืม
อูมามิ
อืม
อ่ะ
เป็นไง
อันนั้นจะด่าอันนั้นจะด่ามากเลย
อร่อยนะ
เนื้อเนื้อเนื้อแบบมันเป็นยังไง เนื้อกบอ่ะ
ทั้งทั้งคล้ายๆ
ไม่เคยกินเหรอกบ
<laughs> ไม่เคย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเขียดหรือเปล่าตัว กบ
เนื้อกบ
เหรอ
เขียดนี่กินได้ด้วยเหรอ เขียดดำๆอ่ะที่กระเยาะกระเยาะบ้านเราอ่ะ
มันนั้นคางคกอ๋ออันนั้นไม่กบ
อืม อันนั้นคางคก
อ๋อเหรอ
คางคกใช่ไหมเออใช่ใช่คางคก
อืม
เขียดตะปาบกินได้ปะ
ไม่รู้รู้จักอะไรคือเขียดตะปาบ
ดู
นอกจากคางคกก็กินได้หมดมั้ง
ลองดู เนี่ยเอาขากบเนี่ยอร่อยสุดคือขากบ เนื้อมันจะแบบ
เอ้ยไม่เลยยังกันดีฟอ
นุ่มๆ
เหมือนกันทัศน์
ต้มต้มเนี่ยวันอะไรปะ
อันนี้ต้มมา อร่อยไม่เชื่อลองลองเอาเฉพาะ เอาเฉพาะขากบเนี่ยอ่ะ
โอ้โห ยังไม่ได้กินเนี่ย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 ยังไม่ได้กินเลยหมดขวดละ
อ่ะ
อย่าเพิ่งเอาเป็นขาได้ไหมขอชิมน้ำกัน มันก็เหมือนอันนั้นอ่ะ
อะไร
เอ่อซุปเปอร์อ่ะ
ไม่เหมือน
มันก็คล้ายๆแหละ
ต้มซุปเปอร์
อันนี้คือกบ
อืม
เปรี้ยวหวาน อืม เผ็ด หอมเครื่องเทศ มันเป็นยังไง
หืม
เนื้อมันเป็นยังไง
How are you นะ
กิน อร่อยมันเหมือนกับ อะไรนะก้ามปูอ่ะ
อืม
คล้ายๆกันอืม
ใช่เหรอ
อืม
ใช่
ถ้าปูนี่อร่อยนะ
อืม
อร่อยไหม
ก่อน ถ้าสมมติว่า ไม่บอกว่าเป็นกบ อืม
คอหน่อยนะ
อืมจะรู้สึกว่า
มันเปื่อยเหมือนเนื้อกุ้งอยู่
มันคล้ายๆแบบปลาอืมเนื้อปลา
อืม
เนื้อปลามากกว่า
อ่า
ถ้าเกิดเอามา มากินเป็นอันนั้นอะ อะไรนะเมี่ยงอะ ก็ก็ได้อยู่ ได้อยู่รสชาติได้อยู่
ใช่อ่ะ
<laughs> ขออีก ขออีกขาหนึ่ง
อ่ะ
ปิดใจ
อืมเนื้อปลา อาการเนื้อปลาจริงๆ
อืม อืมอืม
อืมได้ได้อร่อยดี
เนื้อปลาแบบไม่มีก้าง
อืม